นางเป็นอะไร นางมากินเยอะ หรือว่าโดนไปแล้วลูก <laughs> โดนจัดหนักไปแล้วหรือเปล่า เอามาหาแม่แล้ว ไปกินต่อไป กินต่อสิมิสซี่ป่ะ เพิ่งรู้ว่ามิสซี่กินอาหารแล้วทีนี้ ทำท่านวดไปด้วยไม่เคยสังเกตเลย แต่นางเป็นอะไรเหมือนนางแบบ เหมือนนางแบบหิวมากเลยนะเนี่ย เหมือนไม่ปกติหรือเป็นอะไร เหมือนแบบกินแบบ กินแบบกระหายกินแบบหิวโหยมากเลยนะนี่ หรือว่าโดนไปแล้วมิสซี่ จะมีหลานให้แม่แล้วมั้ง <laughs> ไม่เคยเห็นกินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วนางกินแบบนางแบบเหมือนหิวมากอะเหมือนไม่เคยได้กินมาทั้งปี ไอ้ จะมีก็รีบมี นี่ค่ะมิสซี่ มิสซี่ขนมิสซี่จะเหมือนเป็นเป็นเงาเงาเป็นมันๆ เพราะว่านางกินทูน่าไป ถ้าเมื่อไหร่ที่ให้กินทูน่าขนนางจะเป็น เป็นแบบเนี้ย คือ เหมือน มันมันเหมือนมันมันจนเกินไปแต่หมูกรอบจะไม่เป็น แต่มิสซี่นางจะเป็น อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะคุณนาย คุณนายมิสซี่ อิ่มละ นางอิ่มแล้วค่ะ มิสซี่อิ่มแล้วค่ะ อิ่มละ สนตามภาษาละ Say bye ก่อนมิสซี่ bye ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มิสซี่แคทสวัสดีค่ะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น นางเป็นอะไร นางมากินเยอะ หรือว่าโดนไปแล้วลูก <laughs> โดนจัดหนักไปแล้วหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ มิสซี่ ดูเขานวด ดูเขาเขากินแล้วเขาจะทำท่านวดไปด้วย เพิ่งจะเคย เพิ่ง เพิ่งเห็นวันนี้แหละ หรือว่าไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้ แต่ว่า ส่วนมากคือหมูกรอบเขาจะนวดตรงท้องตรงพุง แล้วมิสซี่ก็ นวดนิดหน่อย แต่ว่าไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นมาทำท่านวดตรง กินอะไรแบบนี้นะ หมูกรอบก็ไม่เคยเห็น มิสซี่ก็ไม่เคยเห็น แต่นี่เขาจะแบบ ดูสิ เอ๊ะ แต่ทำไมวันนี้มิสซี่กินเยอะจัง กินเยอะมากเลยนะเนี่ยมิสซี่ อะไรไปหรือเปล่าลูก กินเหมือนไปออกรบมาเลย อืม พอละ อ่า ไปละ ไปละ ตั้งท่าละ โอเคค่ะ คลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ